ช่วงนี้เครียดทุกคน แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเศร้าๆ ยังไงไม่รู้อะมันอาจจะเป็นด้วยตอนนี้งานเราเยอะขึ้น พองานมันเยอะขึ้นความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นอะปัญหามันก็ตามมา วันนี้ก็เลยมีความรู้สึกแบบอยากจะไปหาที่สงบ สุดท้ายก็มาที่วัดสุทัศน์กะว่าจะมานั่งสมาธิสักแบบชั่วโมง ก็นั่ง MRT มาลงที่สามยอด แล้วก็เดินต่อมาอีกนิดหน่อยก็มาถึงที่วัดสุทัศน์ แกเชื่อไหมว่าพอฉันเดินเข้ามาแล้วฉันเจอองค์พระพุทธรูป ตอนฉันยกมือไหว้น้ำตาฉันไหล ฉันไม่รู้ว่าความเศร้าหรือความทุกข์ความอะไรที่มันฝังอยู่ข้างในอ่ะมันสะสมมานานสักแค่ไหนมันแบกอะไรที่มันหนักๆไว้เยอะๆอ่ะมันรู้สึกว่า วัดสุทัศน์เป็นวัดที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยน่าจะสมัยรัชกาลที่1มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมายคนส่วนใหญ่จะชอบมาที่นี่เพื่อมาแก้กรรมแต่ว่าที่วัดสุทัศน์ทุกเย็นประมาณ1 ทุ่มจะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกันซึ่งฉันมาก่อนเวลาเพราะว่าตั้งใจว่าจะมานั่งสมาธิก่อนตอนแรกก็ตั้งใจว่าเอ๊ะไปสวดมนต์ตัดกรรมด้วยดีกว่าไหนๆก็มาแล้วแต่ว่าคือฉันมาถึงประมาณ 5:30 จะ 6 โมงเขาบอกว่าปิดไปแล้ววันธรรมดาจะปิด 4 โมงเย็นนะทุกคนตอนฉันนั่งสมาธิเอาจริงฉันรู้สึกยังหมองอยู่นะแล้วฉันก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าฉันจะออกจากสมาธิก็ต่อเมื่อใจฉันเบาและสบายฉันก็นั่งไปอ่ะไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่น่าจะเกือบชั่วโมงพอฉันลืมตามาสักพักพระท่านก็มาถึงแล้วก็เทศนาให้เราได้ฟังธรรมมาเทศนากัน
ประมาณ1 ทุ่มก็เริ่มทำวัดเย็นกันพระอาจารย์ก็จะมีการอัญเชิญชุมนุมเทวดาแกเสียงสวดมนต์ตอนชุมนุมเทวดาสะท้อนมากขนลุกซู่ รู้สึกได้ถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ก็สวดมนต์ไปทุกคน2 ทุ่มก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยรู้สึกสบายใจขึ้นมานี่คือวิธีการเดินออกจากความเครียดของฉันนั่งสมาธิทำใจให้สงบตกตะกอนความคิดแล้วก็เดินออกจากความทุกข์ด้วยสติปัญญาตั้งใจว่าจะไปที่วัดสุทัศน์บ่อยๆแก
ถ้าแกหาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะทำอะไรลองแวะมาสวดมนต์ทำใจนิ่งๆที่วัดไหนก็ได้ใกล้บ้านหรือถ้าเกิดว่าแกอยู่กรุงเทพแล้วก็แวะมาที่นี่ก็ได้วัดสุทัศน์มาง่ายลง MRT 3 ยอด